สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปช่อง Nackseeyou ตอนนี้กันด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กับรายการ skin ปืนที่ถูกลืมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะมาเล่นปืนร้อยนัดสีชมพู skin pink นั่นเอง ใครๆก็บอกว่าเล่นร้อยนัดทีเล่นร้อยนัดหน่อยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยจะไปเล่นให้ดูกันแล้วกันนะผมก่อนไปชมคลิปกันเนี่ยก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยผู้ติดตามใน YouTube ถึง 80,000 ผู้ติดตามก็จะถึง 100,000 แล้วทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะผมขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง Facebook กันด้วยนะผมแฟนเพจผมเอง ชื่อเพจว่า CU ขายดี จะทิ้งลิงก์ข้างล่างในใต้ description เอาไว้นะผมสามารถไปเลือกซื้อดีกันได้ ไปรับชมในเกมกันดีกว่า สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ skin ปืนที่ถูกลืมอีกเช่นเคยนะ
เกิดสองเกิด สี่ตี้ด้วย
วันนี้เนี่ยอุ้ยมันมีประมาณ 3-4 ตัวเพื่อนบอก วันนี้ผมจะมาตามหาปืนร้อยนัดนะจากที่ทุกคนแบบว่าขอเข้ามาแบบเป็นระยะเวลานานสำหรับปืนนี้ ซึ่งผมไม่เคยเล่นให้ดูเลยสักครั้งเดียวนะผมสัก skin เดียวก็ไม่เคย เอาล่ะ วันนี้แหละครับ จะได้ดูละแน่ มันจะเทจอผมเหรอ มันไม่เห็นว่ะ แต่ว่าตัวระเบียงไม่แน่นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นสกาทางด้านของ AK ขาวเลยปะ แล้วเราก็ตามไปเซตจอตัวนี้ในบ้านนะ มีเข้าบ้านแน่ๆ แต่มันก็ไม่วิ่งเข้ามานะ เฮ้ย เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มานะครับ เหมือนจะเข้าไปท้องในเหมือนเดิมไปหาเพื่อนมัน เอาละ ทำการสเกลเข้ามาข้างใน อุ้ยเมาส์หันไปไปอุ้ยนี่ เลงใคร เลงเพื่อนเราเหรอ โดนเราปล่อยอัตโนมัติ รอโดนบินไปชนผู้ชม เอาละครับ ไม่รู้ว่าโดนจะบินไปชนหรือเปล่า เรียบร้อย เข้าโกงอย่างนี้ หมดทางหนีเลยทีเดียวศัตรู ตอนนี้ผมก็มีตังค์ถึง 2,000 นะผม สามารถเอาไปสุ่มหาปืนร้อยนัดกันได้แล้ว เพื่อนบอกว่าช่วยด้วย เดี๋ยวเราไปดึงครับเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยให้นะ เอาละตอนนี้เรามาช่วยเพื่อนกันดีกว่า อุ้ยอุ้ย แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงคน อ่ะ ช่วยมาก่อน ผมได้ยินเสียงคนเหมือนจะมีคนอยู่ข้างในนี้แล้วเพื่อนเราก็ตายตัวนี้นี่หว่าเฮ้ย เกือบไปแล้วท่านผู้ชม ไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ โอ้นี่ไงเก็บของยังสบายใจเฉียบเลย
ไปตรงนั้น
ชาร์จดิครับจังหวะนี้ศัตรูเจ็บ
ไปตรงนั้น
อุ้ย
ไปตรงนั้น
เอาว่ะของเรา skill อะไรก็เรียกขึ้นมา ยังไง เจาะ ice wall เจาะ ice wall เจาะ ice wall แล้วก็พร้อมยิงศัตรูให้มันเจ็บ โอเคได้มา2 kill เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันยิงยากจังเลยวะ ตายไปซะ ตายไปซะ อุ้ยก็มีกุญแจเปิดตู้ด้วย สวยงามครับ เอาละอีกหนึ่งคนนะมีอะไรบ้าง เราขอหน่อยหูตัง3,200นะผู้ชม ผมจะไปเปิดกล่องที่ไหนได้บ้างวะ แถวนี้มันมีกล่องปะเนี่ยจำไม่ได้ด้วยว่ามีกล่องตัวไหนบ้าง ขอนึกก่อนแล้วกัน ในระหว่างที่นึกเราจะแวะขึ้นไปซื้อทางด้านของชิปกันหัวนะครับ1อัน แล้วก็ซื้อตาร่าสังหารไป ตาร่า ระวังหัวกะทิเย็ดเค ละหัวกะทิเหรอคือยังไงวะระดับหัวกะทิหรือเปล่า ไปข้างล่างดีกว่าอ๋ออยู่ตรงนี้ไงทุกคนผมนึกออกแล้วกล่องสุ่มมันอยู่ตรงนี้นี่เองเอาละครับได้เวลาสุ่มหาปืนร้อยนัดที่เราจะตามหาในวันนี้โอ้แล้วเจอปืนขอดน่าเละโอ้ขอดสองกระบอกไม่เอาสเปซไม่เอา อันนี้เอาแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เอาแล้วกันหมุนฟรีอันนี้ก็เอาได้ตังค์ฟรีโอ้แล้วก็เจอแบบพนักของ M60 อีกอะ แต่ยังไม่เจอร้อยนัดครับอยากได้ร้อยนัดอะเพื่อนร้อยนัดร้อยนัดร้อยนัด เหมือนตังจะแบบว่าหายไปเร็วมากเลยนะผมแต่ยังไม่เจอหน้าของร้อยนัดเลยผมจะทิ้งปืนระเบิดไปก่อนละกันครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เก็บอันนี้มา หมุนหาอีกหมุนหาอีกยังไม่เจอ 1,400 1,300 200เลขอุ้ยแล้วเข็มชุบโอ้โหคุ้มอันนี้คือคุ้มเลยผมว่าคุ้มแล้วตอนนี้เอาละทีนี้ต้องสุ่มต่อเข็มชุบอีกไม่เอานะผมต้องการร้อยนัดอะจะไม่ออกให้จริงเหรอ M60 ลูกซองโอ้300เอาก่อนเอาก่อน SVD 200หมุนฟรี200หมุนฟรี ผมว่ามันไม่ออกเลยแน่เลยว่ะแล้วนะเนี่ยดูจากทรงเลยฮะถ้ามันมานานแล้วแหละกล่องเนี้ย แสดงว่ากล่องนี้ไม่มีร้อยนัดอยู่นะผมหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้ววะ ใช่ปะ เนี่ยไม่มีตังกดรับด้วยท่านผู้ชมโอ้โหจบจัดนะครับผมเอาว่าทิ้งกล่องยากล่องเล็กก็เก็บกล่องยากล่องใหญ่แล้วกันอะ ไปเปิดตู้ดีกว่าในตู้เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะมีหรือเปล่าในตู้ไม่น่าจะมีนะครับร้อยนัดเนี่ยน่าจะต้องลุ้นใน airdrop มาแหละขอเช็คก่อนใน airdrop ตกตัวไหนบ้างยังไม่ตกเลย มาเปิดตู้กันดีกว่าเรามีกุญแจตั้ง1ดอกนะผมแล้วแบบชิปอัพปืนทั้ง4อันแต่เพื่อนวิ่งมาใกล้ผมเดี๋ยวผมโยนให้เพื่อนดีกว่าเพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้นะครับบอกโอ๊ยแต่ว่าเอาลูกซองดีกว่า รอบนี้คิดถึงซองแมงป่องอีกแล้วทิ้งกระสุนปืนรูดไปเลย มาเล่นกระสุนปืนแมงป่องเอาละท่านผู้ชมเมื่อกี้มันมีคนชุบกันอยู่ในเมืองใช่ไหมเราจะทำการฟาร์มเหรียญเพื่อไปสุ่มหากล่องอีกทีหนึ่งดูแล้วกันอุ้ย มันไอ้ลูกบาศก์มันบางคนไม่ค่อยเห็นคนเลยว่ะหรือว่ามันไม่มีคนบินวะ <laughs> มันเพิ่งชุบกันไปเมื่อกี้นะผมตรงนี้เอาละผมมีตังค์900แล้วแหละตอนนี้ ไปบุกกันต่อ อุ้ยศัตรูสู้อยู่ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมตอนนี้ผมกำลังจะฝนตกนะครับอุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงคนใกล้ใกล้เราเลย โดนออกอัตโนมัติครับผมโดนชนจังหวะนี้ศัตรูเดินไม่ออกเรียบร้อย ทุกคนแบบว่าทุกคนชอบไหมตั้งแต่มันมี skill 2 skill ให้มาเนี่ยมีความเห็นว่ายังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันโดนเราเปรียบเกินไป แต่มันก็ไม่หรอกเนาะเพราะว่ามันก็แบบ skill ใคร skill มันก็มีทั้งสองอยู่ที่ว่ามันจะสุ่มออกมาเป็น skill อะไรอ่ะ บางทีแบบตอนผมชาร์จเขาก็แบบเขาก็มีโดนเหมือนผมเลยนะ เฮ้ยแต่ว่าเรานัดมันมีขายในตู้นี่ผมจำได้ มีไหมอ๋อต้องเป็นตู้สีม่วงถึงจะมีแล้วตอนนี้ไม่มีโอ้ย แล้วตอนนี้กิจกรรมตู้สีม่วงไม่มีด้วยดิประเด็น ใจเย็นนะเพื่อนนะ ปิ้วปิ้วปิ้ว เอาดิ เจ็บแล้วนะ บอกเลยว่านี่ AK เราแรงนะ เอาปืนระเบิดอีกเอาอีกเปล่าเอาอีกไหม ไม่ตายอีกเหรอ ยังอีกเหรอเฮ้ย อยู่ตรงนี้ครับปาดตายเพื่อหวังผลเรียบร้อย อุ้ยแต่ข้างล่างมาอีกมีตัวข้างล่างมามันจะยิงกับเพื่อนเราอยู่ตัวนี้เป็นปืนสลิงด้วยสวยเลยครับต้องการพอดีเลย ไหนวะตัวที่ยิงกับเพื่อนเราอยู่ไหนวะ ข้างล่างเหรอ เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเพื่อนหรือว่าเพื่อนยิงตายไปแล้ว ตอนนี้ผมมีตังค์ตั้ง 1,300 นะผม หรือว่าอยู่บนหลังคาวะขอขึ้นไปดูก่อน อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้อ๋อมันดีดสลิงขึ้นมาแล้วมันก็โดนยิงตุยเอาละฮะตอนนี้เราก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยของศัตรูเก็บเรียกว่าปล้นเขาเรียกว่าจี้ของ ตรงนี้มันมีกล่องเปล่าวะเมืองเนี้ยผมจำไม่ได้ว่ามันมีกล่องหรือเปล่า แต่ว่ากระสุนปืนสลิงเราน้อยมากเลยอะแบบน้อยกับน้อยเกิน เหลืออยู่10 นัดเองนะครับผมนึกขึ้นได้ว่าข้างบนเนี้ยมันจะมีกล่องอยู่ข้างตู้ใช่ไหม ไปดูกันดีกว่าว่าอยู่ทางซ้ายมือโอ้นี่โอ้มีคนด้วยนี่แหละตรงนี้แหละซ้ายมือแหละ AK ขาว โอ้ยบนซ้ายก็มีครับ เจาะไอวอล แต่ว่าเพื่อนเขาจะมาเนี่ยเต็มเลยว่ะ เยอะมากเลยโอเคยิงตัวไกลไปก่อน ตัวใกล้โดนตัวใกล้เจ็บเจาะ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 โอเคยิงขาไปก่อน อ้าวอุ้ยมันชุบตัวเองไม่ได้สวยข้างบนหัวผมมาไหมยังไม่มานะ มันมีตัวบนหัวผมด้วยนะครับที่เขาวิ่งมาเมื่อกี้ชิดๆเราเลย เอาล่ะตอนนี้ศัตรูกำลังสู้กันอยู่ผมต้อง เฮ้ย ใครยิงผมมาท่านผู้ชม ผมงงใครยิงผมอ่ะอ๋อข้างบนข้างหลังไอ้ฉลาม เอาเข้าหัว ยังไง เอาดิเพื่อนเราเข้าหลังครับจังหวะนี้โชเดะโชเดะ ฉลามเรียบร้อยเอาละครับได้เวลาหากันต่อโอ้มันมีคนเก็บปืนขอบเหมือนผมเลยเนี่ยอะ AK ไม่มียังไม่เจอ เฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอไอ้ปืนร้อยนัดผมว่ามันมีอยู่นะผมเคยเจออยู่แบบ M249X เลยอะไรเงี้ยหรือว่ามีเฉพาะใน AirDrop วะท่านผู้ชม คือเราหมดตังค์วันนี้ไง M249 อะไม่ X ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้น M249 แล้วกันนะครับเอาละครับผมได้เวลาสาดกระสุนแบบว่ากระสุนไม่มีวันหมดทุกคนมาดูกันดีกว่าเพราะวันนี้เรามา combo คู่กับ skill ที่เราเคยใช้กับ M60 ไปก่อนในที่เป็นแบบแปลง M60 เป็น M100 ใช่ป่ะรอบเนี้ยเราจะแปลง100นัดเป็น M150 นัดนะครับ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่ามันจะแบบว่าโกงแค่ไหนทุกคนเอาละครับผมตอนนี้วงก็จะเริ่มมาแล้วผมจะต้องขึ้นดีขึ้นไปข้างบนเพื่อที่ไปซื้อทางด้านของตาล่าสังหารเช่นเคย เรามาถึงที่ตู้กันแล้วแล้วก็กดซื้อไปเลยครับเพื่อไม่ให้รอช้า ทางด้านของแฟนตูนอ๋ออยู่ข้างหน้า อุ้ย มีคนอยู่ข้างหลังผม ทุกคนมาดูกันดีกว่า ทุกคนมาดูกันดีกว่ากระสุนได้กันมาเท่าไหร่กระสุนตัวนี้ลดเหลือ75นัดนะครับ โอ้โห เมื่อกี้60นัดได้แค่มาเก็บโอ้ย มีอีกศัตรูมันจะมาเกิดใหม่ เรียบร้อยกระสุนเต็มเหมือนเดิม โทษทีเราหูฟังดีเพื่อน เอาละครับผมว่าโกดังนี้ต้องมีคนแน่ๆ ขึ้นโกดังขึ้นเครื่องดีดแล้วก็ดีดไปที่โกดัง หวังว่าเพื่อนจะตากเพื่อนออกซ้ายหมดเลยเอ้าเพื่อนแล้วออกวงไปทำไมวะ อุ้ย มันจะมีคนอยู่ข้างบนภูเขานะครับ เอาละครับ เอาละทุกคนได้เวลาตักกระสุนได้เวลาตักกระสุน โอ้โหไม่ตาย อุ้ยไม่ตายได้ยังไงอะถือเกินแต่ถ้าตายก็แปลกเลยไม่ได้13เมตรเมื่อกี้เบามากเลยอะแล้วปืนเราท่านผู้ชม เอาละผมจะตั้งอยู่ข้างบนแบบตั้งเป็นป้อมปราการผมก่อนละกัน มันจะโผล่ไหม ศัตรูยังไม่โผล่นะตอนนี้ผมกระสุนเหลือ75นัดเอานี่ไงโผล่ละ เด้งไหมโอ้โหเด้งมาเต็มแม็กเหมือนเดิม อยู่ที่ว่ามันจะชุบเตียงได้หรือเปล่านั่นแหละประเด็นอะ ฮะ เฮ้ยเราโดนลัดเหรอ ถามจริงเราโดนลัด อุ้ยแต่ว่าเพื่อนตายเดี๋ยวแป๊บนึงผมชุบเพื่อนกันนะครับผมลืมดูเลย อุ้ยมันมีคนนั่งอยู่ใกล้ด้วยอันแน่คิดว่าเราไม่เห็นแล้วเธอ อุ้ยสองตัวด้วย สองตัวเลยเหรอ เอาไงดีวะ อุ้ยไอเดียมันจะชุบเพื่อน เอาดิเอาดิ ดาวปุ๊บก็ซ้ำต่อ ไปแล้วว่ะต้องไปก่อนท่านผู้ชมไม่งั้นตายครับ เอาก่อนต้องเติมยาก่อนโหแล้วตัวผู้หญิงไปไหนวะเมื่อกี้ ผมต้องเติมยาก่อนอะถึงจะยิงรัวก็จริงนะครับผมถ้าเราไม่ได้เข้าวงแล้วก็ตายนะ เฮ้ยแล้วตัวผู้หญิงหายไปไหนอะกระสุนผมเหลือ39นัดท่านผู้ชม อุ้ย มีโดรนวิ่งมาชนผมครับ จากไหนวะ กันไว้ก่อน กันหลังไว้ก่อน ปล่อยหน้า ปล่อยขวา ข้างหลังไอ้ตัวผู้หญิงไปไหนวะมันตายยังวะเนี่ย ผมไม่ได้ยิงมันด้วยเมื่อกี้ โอ้แต่ว่าในตู้นี้มีคนอุ้ยตรงปั๊มก็มีคนครับ ปั๊มมีหนึ่งตัวนะผู้ชม ผมทำการเล่นมุมเนินแล้วกันนะ เอาละ ปั๊มมีหนึ่ง ผมจะทำการยังไงดีเช็คระเบิด ผมต้องฆ่ามันว่ะ ผมต้องทำการสังหารเขาก่อนตัวนี้ อุ้ย อุ้ยตกใจหมดนึกว่าอยู่ตรงนู้นแต่แรกโอ้โหมันมาที่ตอนไหนตัวผู้หญิงอะมาโคตรไวเมื่อกี้เลือดอะไรขึ้นมา skill เรามี skill โดนเด้งขึ้นมาครับอัตโนมัตินั่นเอง
ของอยู่นี่
โอ้ เก็บพยายามได้ดีขอบคุณมากเก็บกระสุนกันละกัน
ของอยู่นี่ได้อะขอบคุณนะ
เอาละตอนนี้กระสุนเราก็เกือบหมดแล้วเพราะว่ามันเติมอัตโนมัติไงแต่ถ้ามันไม่อุ้ย อ๋อบนป้อมยิง ชิบปุ๊บ เอาละครับเมื่อกี้เลือดเด้งขึ้นมา300เลยว่ะเฮ้ยเลือดชั่วคราว แล้ววงโอ้โหวงไปหามัน ชิบหายละ มา100 นัดของเรา อ้าวศัตรูตายครับผมไม่รู้ว่าตายตัวไหนหรือบนป้อมสุดท้ายไหมเนี่ย ผมว่าบนป้อมตัวสุดท้ายแน่เลยถ้าเพื่อนยืนมาออกันอย่างเงี้ย เอาดิโผล่มาดิ แฮ่นายเหลือคนเดียวแล้วนายไม่รอดหรอกเราบอกเลย เอ้า ไปนู้นตอนไหนวะนะ เอาละครับผมตอนนี้เพื่อนผมจะอ้อมขึ้นซ้ายบนเขาเอาศัตรูโดนชน อุ้ยมันวัดกับเพื่อนผมเพื่อนผมร่วงครับ
แล้ว
ร้อยนัดยังไง ร้อยนัดยังไงเพื่อนเอามันเพื่อน เรียบร้อยเข้าหัวไปเต็มๆก็ผมมองว่าแล้วนะก็ยังแบบน่าใช้อยู่มั้งนะไม่แล้วแต่คนชอบอ่ะส่วนตัวผมมองว่าไม่ไหว